ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนต่างเพศล่ะคะจะมีวิธีการวางตัวยังไงบ้างเอ่ย
เพื่อนต่างเพศที่เป็นมุสลิมใช่ไหมคะ
ใช่ที่เป็นมุสลิมด้วยกัน
เพื่อนต่างเพศที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ย ไม่ค่อยมี <laughs> คืออย่างในชมรมก็เป็นปกติอะเนาะที่เราจะต้องแบ่งแยกระหว่างชายหญิงไม่ว่าจะเป็นเหมือนไม่ว่าจะเป็นยามะอันไหนไม่ใช่แค่ <coughs> ไม่ใช่แค่ จุฬาแต่ชมรมเยาวชนมุสลิมสู่อนาคตก็เหมือนกันในเวลาการทำงานของชมรมเราก็แยกชายหญิงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน ผู้ชายแต่จะมีแบบรุ่นน้องเด็กๆแบบว่าเล็กๆน้องค่ายน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือการวางตัวแล้วก็วางตัว ในฐานะที่เราเป็นพี่เราก็วางตัวเป็นพี่เราอยู่ในค่ายเราเป็นติวเตอร์เราก็คือเป็นติวเตอร์เราก็วางตัวในฐานะที่เราเป็นณตอนนั้นนะคะเรา แน่นอนเราก็ไม่ได้ทำตัวสนิทสนมแบบว่า เหมือนเพื่อนผู้หญิงหรือเหมือนพี่น้องพี่สาวหรือน้องสาว เรา โอเคเขาเป็นพี่ชายน้องชายเราแหละแต่เราไม่ได้เข้าแบบ ไม่ได้แบบว่า ยาซีมินเป็นยังไงบ้างนึกออกไหมไม่ได้เข้าไป สุงสิงกับทุกๆเรื่องของเขาแต่คือ ก็คือวางตัวในฐานะที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะพูดง่ายๆก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะค่ะงั้นมาถึงคุณฮูดาค่ะ
ค่ะ
สำหรับเพื่อนมุสลิมที่ต่างเพศเนี่ยเรามีการวางตัวยังไงบ้างคะ
ต่างเพศนะคะส่วนมากก็จะมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมีเนี่ยก็มีการวางตัวเนี่ยก็คือ ก็คล้ายๆกับคุณอลิสาค่ะคือเราก็จะไม่ได้แบบเข้าถึงอะไรมากแต่ว่า คือความเป็นห่วงมันใยก็ยังมีให้กับเขาก็คือเหมือนเป็นเพื่อนอะคือเพื่อนเราเพื่อนรุ่นเพื่อนรุ่นน้องเพื่อนรุ่นพี่หรือเงี้ยบางทีเนี่ยเรามีอะไรจะปรึกษาเนี่ยก็ปรึกษาเขาแต่ว่าไม่ได้เชิงแบบ ในใจเชิงแบบอุ้ยแอบกรีดแอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือมันบริสุทธิ์ใจที่จะแบบเข้าหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนที่รู้จักหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบคุยได้ทุกคุยคือคุยปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยคือปัญหาที่เราอยากทราบมุมมองจากเขาในฐานะที่เป็นมุสลิมีเนี่ย ไหนแกลองสะท้อนให้เห็นซิปัญหาเนี่ยแกคิดยังไงอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบแลกเปลี่ยนมุมมองมากกว่าค่ะเป็นการคุยในเชิงที่แบบว่าได้รับ ความคิดเห็น ทัศนคติอะไรเงี้ยมากกว่าจะไม่เชิงแบบโหเจาะลึกเลยว่าอุ้ยอันนี้เป็นยังไงอะไร มีใครอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ ถามส่วนลึกอะไรแต่แลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรเงี้ยมากกว่าอืม
แล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองคนถูกจีบล่ะคะจะทำยังไง คุณอลิสาก็ได้ค่ะ
อืม
<laughs> ทำยังไงดีคะก็ ถ้าเกิดว่าถูกจีบจะทำยังไงล่ะคะ แล้วก็บอกว่าแฟนเราไม่มีเรามีแต่ คนที่ขอดุอาให้ได้คู่กันได้ไหมคือไม่เคยถูกจีบแล้วทีนี้ถ้าถูกจีบเราจะทำไงไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆ
ค่ะแล้วคุณฮุดาล่ะคะ
เออถูกจีบ นึกไม่ออกค่ะถูกจีบเป็นไง ไม่คือ เหมือนคุณเฮสาค่ะคือไม่รู้ว่าคือคำว่าจีบอะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะเราไม่เคยเจอแบบอย่างของกาเฟ่เขาว่าจีบคือเขาแบบเดินเข้าไป เอาเบอร์มาอะไรอย่างนี้เลยแต่คือเราไม่ได้ คือเรานิยามไม่ถูกอะคำว่าจีบคืออะไรอะเราก็เลยแบบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันถามว่าถ้าโดนจีบอะไรเงี้ยค่ะก็ คงจะแบบตั้งสติก่อนแล้วแบบคิดว่า ใครคนนี้คือใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยคงจะไม่แบบ ตอบโต้ไปทันควันเลยอะไรเงี้ย
เชื่อว่าก็คงเหมือนกันกับคุณฮูดากับตัวเองอะนะคะคือ คิดว่าถ้าเกิดว่าเราวางตัวตั้งแต่แรกเนี่ยว่าเราไม่ใช่ฐานะที่แบบจะเป็นมุสลิมะที่ถูกจีบอะ เราก็ไม่มีปัญหากับการที่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าถูกจีบเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับขึ้นกับการวางตัวของเราตั้งแต่แรกมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับการวางตัวกับเพื่อนต่างศาสนิกล่ะคะ มีการวางตัวยังไงคะ
ก็ สำหรับตัวเองเนี่ยนะคะแต่ก่อนเลยเนี่ยคืออยู่โรงเรียนที่ สามัญมาตลอดตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมมัธยมคือแทบจะไม่มีเพื่อนมุสลิมเลยเพราะฉะนั้น การวางตัวในตอนสมัยแรกๆสมัยเด็กๆเนี่ยก็คือวางตัวธรรมดาปกติคือเป็นตัวเราแต่เมื่อพอถึงจุดหนึ่งที่เรามีเพื่อนมุสลิมเราได้เรียนรู้ศาสนามากขึ้น เราได้ปฏิบัติตัวที่เป็นในฐานะที่เป็นมุสลิมมากขึ้นเนี่ย การวางตัวต่อเพื่อนต่างศาสนิกก็คือเราต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นมุสลิมของเราอะค่ะ เหมือนอย่างตอนแรกเนี่ยสมัยที่ไม่ได้คลุมผ้าเนี่ยเพื่อนก็จะแบบคือไม่รู้ว่าเราต้องคลุมผ้า แล้วพอวันหนึ่งที่เราต้องคลุมผ้าเนี่ยแล้วเราต้องกลับไปเจอเพื่อนม.ปลายอย่างเงี้ย มันก็ต้องเกิดการวางตัวเกิดการคิดแล้วเฮ้ยไม่กล้าคลุมอะไม่เจอเพื่อนไม่เคยแบบไม่เคยคลุมให้เพื่อนเห็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดแล้วว่าไม่ได้นะมันเหมือนเป็นจุดยืนของเราจุดนึงในการที่เราจะ แสดงตัวว่าเราเป็นมุสลิม เราก็ต้อง วางตัว ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมให้ดีที่สุดในขณะเดียวกันก็คือ ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ทำให้ไม่ได้สร้างบรรยากาศหรือไม่ได้ทำให้ เพื่อนอึดอัดอะค่ะ
ค่ะก็คือต้องแสดงจุดยืนของเราให้ชัดเจนใช่ไหมคะค่ะแล้วสำหรับคุณฮูดาล่ะคะมีการวางตัวกับเพื่อนต่างศาสนิกยังไงคะ
กับเพื่อนต่างศาสนานะคะตอนแรกๆก็ทำตัวไม่ถูกจริงๆเพราะว่าไม่ได้เหมือนคุณอลิสาค่ะคือแบบอยู่โรงเรียนที่เป็นสามัญเหมือนคุณอลิสาคืออยู่ทั้งคือที่โรงเรียนอยู่แต่มุสลิมแล้วเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราก็เครียดมากว่าเออเราอยู่มหาลัยเนี่ยมันไม่มีแบบนี้เราจะทำตัวเขาไงเขาจะแอนตี้เราไหมอะไรเราไหมอะไรเงี้ยแต่คือพอไปเข้าจริงๆเนี่ย คือก็คือเราคิดว่าเหมือนว่าเราก็ต้องมั่นใจว่า เนี่ยเราเนี่ย เป็นเหมือนแบบต้องแสดงแบบอย่างให้เขาเห็นนะคะเพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย มุสลิมเหมือนแบบโดนมองในภาพที่แบบไม่ดีอ่ะไม่ดีมาตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องเป็นแบบอย่างคือเป็นแบบอย่างคือในสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็จริงใจกับเขาทุกคนนะคะในกับเพื่อนที่เป็นต่างศาสนิกเนี่ยคือก็แสดงให้เขาเห็นว่ามุสลิมเนี่ยทำอย่างนี้นะเป็นแบบนี้นะ ก็ทำนี้ละค่ะก็ผ่านไปได้
ค่ะสำหรับหลายๆคนในที่นี้ก็คงมีปัญหากับในเรื่องของการวางตัวในการคบเพื่อนต่างศาสนิกนะคะแล้วก็เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็แน่นอนว่าขัดกับหลักการของอิสลาม ชัวร์ๆเลยใช่ปะคะทีนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะในการรับมือกับจุดๆนี้อะค่ะ
อย่าเรียกว่าการรับมือเลยดีกว่าก็มันกลับไปถึงการวางตัวของเราอะค่ะเช่นสมมติง่ายๆเลยยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่นเพื่อนเล่นหวย อย่างที่ทำงานเนี่ยเอาละวันที่1ก่อนวันที่1วันที่16เอาละซื้อเบอร์อะไรเบอร์อะไรแล้วเราทำยังไงอะผสมโรงเปล่าพี่ ถูกแน่เลยถูกกินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าเราไปผสมโรงด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราสนับสนุนสิ่งที่ ฮารอมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการมันก็กลับมาที่การวางตัวของเราว่าเราต้องแสดงให้เขารู้สิว่า สำหรับเราอะไรที่ไม่ได้บ้าง เราจะสมัครสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราจะไปเที่ยวสังสรรค์กับเขาไหมไปร้องคาราโอเกะ ปีใหม่หรือไปกินบุฟเฟ่โออิชิเป็นเพื่อนกันตอนมื้อเที่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย สมมุติเวลาจะออกไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนที่อย่างเพื่อนที่ทำงานอย่างเงี้ยสมมติพี่ๆเขาชวนแล้วก็ไม่ไปไม่ไปเราก็จะอ้างนู่นอันนี้จนแบบถ้าจะไปถ้าแบบว่าพี่จะให้หนูไปด้วยเนี่ยต้องไปร้านนี้นะนึกออกไหมคือมันสุดท้ายมันก็กลับมาสู่การวางตัวของเราอะค่ะ
แล้วมีเคล็ดลับหรือว่าวิธีการในการแบบตอบคำถามหรือว่าในเรื่องของสิ่งที่เขาชวนเราแล้วเราทำไม่ได้จริงๆอะค่ะเพื่อทำให้ เขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าเราต้องการจะปิดกั้นเขานะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติเพื่อนที่ทำงานชวนไปร้องคาราโอเกะแล้วชวนไปกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราถ้าเกิดสมมติเราจะปฏิเสธเขาเนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้างที่จะปฏิเสธแบบนุ่มนวลทำให้เขายังรู้สึกว่าเนี่ยเราไม่ได้ต้องการตัดขาดจากเขาหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เราก็สามารถทำให้เขาทราบถึงข้อจำกัดของเราได้ค่ะคืออย่างที่บอกแล้วคือเราจริงใจตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องมันก็จบเช่นเรามีเคอร์ฟิวนะ มักริบคือเคอร์ฟิวของเรามักริบคืออะไรก็บอกเขาว่าในช่วงนี้คือมักริบคือเคอร์ฟิวของเราเราต้องกลับบ้านแล้วนะหรือว่า เสียงเพลงเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับเราอย่างเงี้ยคือให้เขาเข้าใจเลยว่าคืออะไร แล้วดีซะอีกเขาต่อไปเขาก็จะไม่ชวนเราแล้วหรือเขาไปเจอมุสลิมที่อื่น เขาก็จะเข้าใจแล้วว่าเนี้ยไม่ได้ เขาก็จะแบบไม่ไปชวนคนต่อๆไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อยู่ที่จุดยืนของทุกคนเลยนะคะทีนี้มาถึงตาคุณฮูดาบ้างค่ะ
ค่ะ ทวนคำถามได้ไหมคะ
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าสิ่งที่เพื่อนต่างศาสนาของเราเนี่ยทำแล้วมันผิดกับหลักการนะคะคุณฮูดามีแนวทางในการวางตัวหรือว่าการรับมือยังไงบ้างคะ
วางตัวเหรอคะ ก็ อย่างที่เคยเจอมานี่ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ เราตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกอัดแหละเพราะเราไม่เคยเจอแบบเนี้ยว่าแบบ เดินเข้ามาถึงกินเหล้ามาว่ะเฮ้ยเมื่อคืนแบบเมาไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยเมื่อคืนแบบไปเที่ยวนี้มาสีลมผับอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็นั่งฟังแบบรู้ตอนแรกก็รู้สึกแบบอุ้ยแบบ รู้สึกแบบอึดอัดว่าแบบโอ๊ยไม่ชอบเลยทำไมต้องพูดอย่างนี้คือเราไม่ได้ด้วยความที่ไม่เคยเจออย่างเงี้ยแต่แบบ พอผ่านไปเราก็รู้สึกว่าแบบคือเราก็บอกว่าเออเนี่ยบอกอะไรฟังนะ เหล้าอ่ะกินอ่ะมันไม่ดีนะเนี่ยมันอ่ะอย่างนู้นอย่างนี้กินแล้วมันไม่มีสติข้อห้ามของเธอเธอก็มีสอนนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่าแบบว่าประมาณว่าคุยให้เขาฟังเขาบอกว่าเออเออว่ะเออว่ะเออว่ะแต่มันทำไม่ได้ทำยังไงเงี้ยคือไม่ได้แบบคือแนวเหมือนแบบพูดให้เขาฟังว่าเนี่ยอิสลามสอนแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะมากกว่าไม่ได้แบบว่าห้ามว่าแบบเฮ้ยอย่าไปทำเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะคะเราจะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยหลักการอิสลามเนี่ยสอนแบบเนี้ยเราอะปฏิบัติแบบนี้นะพอปฏิบัติแบบนี้เสร็จเนี่ยผลที่ตามมามันก็เป็นสิ่งที่ดีไงพอเราไม่กินเหล้าเราไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนเปลืองตังค์ก็ไม่เปลืองนะแกอะไรคือคุยกับเพื่อนประมาณเนี้ยมากกว่าแบบเด็กๆอย่างของคุณอลิสาจะแบบในแบบทำงานอะไรเงี้ยอาจเป็นผู้ใหญ่ความคิดจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคุยกันแบบให้เพื่อนฟังอะไรประมาณเนี้ย ค่ะ
ค่ะแล้วเคยมีเพื่อนมาถามไหมคะว่าแบบทำไมต้องคุมผมทำไมอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราจะตอบเขายังไง
โอ้ ถามค่ะถามแบบตั้งแต่ก้าวเข้ามหาลัยเลยเราก็รู้สึกว่า เออเราต้องโดนถามเรื่องนี้แน่เลยมันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเหมือนแบบเหมือนเราก็ต้องทำการบ้านของเราเองทุกวันด้วยอ่ะคือเหมือนเข้ามหาลัยเนี่ยทุกคำถามจะโดนทุกอย่างหมูเหมืออะไรเงี้ยโดนหมดก็คือเหมือนเราก็คือเราก็ต้องเหมือนแบบทำการบ้านกับเราว่าเออเราก็ต้องไปหานะหาว่าเพราะอะไรถึงอิสลามถึงเราถึงไม่ให้กินหมูเออทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้คำถามที่เราไปหาไอ้คำตอบที่เราไปหามาเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเป็นคำตอบที่มุสลิมเข้าใจอ่ะแล้วแบบพอไปอธิบายให้คนต่างศาสนิกฟังเนี่ยเขาก็จะแบบงงอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนต้องคอยปรับเปลี่ยนแบบว่ากลยุทธ์ในการตอบตลอดเวลาคือตอนแรกๆเนี่ยจะรู้สึกสนุกมากในการที่เพื่อนเข้ามาถามแล้วบอกว่านั่งลงมานั่งคุยกันนั่งอ่ะแกถามมาถามมาเดี๋ยวตอบให้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบว่าให้เรารู้สึกว่าเรากระตือรือร้นอยากจะตอบให้เขาอะค่ะ เหมือนแบบเราจะกำลังเอาอิสลามไปยื่นให้เขานะเหมือนแบบ เออจะไปรู้เออเราก็ไม่รู้ใช่ปะคะว่าในสิ่งที่เราตอบเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบฮิดายะห์ ในการที่จะให้เขารับอิสลามก็แหละคือเป็นแค่เหมือนส่วนหนึ่งอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮิดายะห์ของ ฮิดายะห์ในการที่จะเปิดหัวใจให้เขารับอิสลามเนี่ยก็เป็นอัลลอฮ์เท่านั้นใช่ปะคะเป็นผู้ถือกุญแจ เราก็เหมือนแบบเป็นแบบ ส่วนประกอบเป็นเฟืองเล็กๆให้คิดแบบเนี้ยค่ะเรารู้สึกสบายใจรู้สึกอยากทำในการตอบคำถาม
ค่ะแล้วคุณอลิสาที่ทำงานมีเพื่อนที่ทำงานมาถามเกี่ยวกับศาสนามาคะ
ไม่เลยค่ะอัลฮัมดุลิลละห์คือมันเป็นสังคมทำงานเป็นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็น ทำงานเป็นการทำงานเหมือนที่ทำงานเนี่ยเขาเป็น มีเขาเรียกว่าอะไรอะวัฒนธรรมที่หลากต้องพบปะกับวัฒนธรรมที่หลากหลายอยู่แล้วนะคะด้วยความเป็นฝ่ายติดต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้ทั้งสองท่านฝากคำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตนิสิตนักศึกษาให้สอดคล้องกับอันอิสลามค่ะ
ก็ขอฝากสั้นๆเลยนะคะว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของเรานะคะตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนมุสลิม มุสลิมีนแล้วก็เพื่อนต่างศาสนิกด้วยค่ะอย่าลืมว่าเรามีอัลอิสลามเป็นที่ตั้งค่ะ
ค่ะคุณฮุดาล่ะคะช่วยฝากอะไร เกี่ยวกับ
ค่ะก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะคนที่ฟังเนี่ยอาจจะจบไปแล้วหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาลัยหรือว่ากำลังอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็อยากจะฝากว่ามันเหมือนเป็นคำฝากพื้นฐานทั่วไปสำหรับคนที่แบบเป็นพี่อะไรเงี้ย4 ปีในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันสั้นแล้วก็เหมือนแบบว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเต็มที่กับทุกปีที่ตัวเองอยู่ปี1ปี2ปี3ปี4อยากให้บ่นว่าให้คิดว่าแต่ละปีเนี่ยเราได้เราทำอะไรไปบ้างเราได้ให้อะไรกับตัวเองให้อะไรกับอิสลามในการทำงานอิสลาม ของนิสิตนักศึกษาเนี่ยมันไม่มีคำว่าเสียค่ะมีแต่คำว่าได้คือทุกอย่างประสบการณ์ หรือว่าความคิดอะไรเราได้ทุกอย่างเราไม่มีคำว่าเสียเลยเราคือสิ่งที่เราเสียไปอ่ะมันก็ได้กลับมาตลอดก็คืออยากจะฝากว่าแบบ ให้ทำทุกปีให้เต็มที่อ่ะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอผ่านไปเรารู้สึกว่าเราเสียดายพอเราเสียดายแล้วเวลามันก็ไม่สามารถกลับย้อนมาได้แล้วแล้วคือวัยนี้เป็นวัยที่เหมือนแบบเหมือนบ้าพลังอะไรเงี้ยขอให้อะไรมาเหอะมันทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้ประมาณเนี้ยค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันยาซิมินหนุ่มสุข และคุณมีนารักธรรม แล้วก็รวมถึงแขกรับเชิญของพวกเราทั้งสองคนคุณอลิสาแล้วก็คุณฮูดาก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ